รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอ รายการแรงบันดาลใจแห่งความหวัง
คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่อดีตมานั้นการศึกษาถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนาสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้อย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้ในทุกๆพื้นที่ทุกจังหวัดจะต้องให้โอกาสทางการศึกษาอย่างจริงจัง โดยจะต้องเรียนให้จบหลักสูตรพื้นฐาน แต่สำหรับเด็กคนนี้ เมื่อเขาได้ประสบกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน ทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะได้อยู่ในห้องเรียน แต่กลับต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานและโอกาสทางการศึกษาต่อเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลนั้น จะสามารถทัดเทียมกับผู้อื่นได้หรือไม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ความหวังแรงบันดาลใจสรรสร้างมาเพื่อเติมชีวิตให้สดใสกับรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวัง รายการที่จะเติมความฝันให้กับน้องๆหลายๆคนนะคะ ได้ใช้ชีวิตในสังคมอย่างปกติและมีความสุขนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของการศึกษามินเชื่อว่าหลายๆคนรู้ได้อยู่แล้วว่าการศึกษานั้นนะคะมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งเรานะคะจะเห็นได้ว่ามีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาและนี่แหละค่ะเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่แสดงให้เห็นว่าการศึกษานั้นมีความสำคัญต่อโลกใบนี้มากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับน้องๆนะคะเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้รับโอกาสต่างๆเหมือนกับเด็กทั่วๆไปค่ะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความหวังแล้วนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นได้เสมอหากว่าเราไม่ลดละความพยายามวันนี้นะคะมิ้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามนะคะเรื่องราวของโอกาสทางการศึกษาสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลกันค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเราไปทำความรู้จักกับคำว่าเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลกันก่อนค่ะ
สำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลนั้น หมายถึงเด็กที่เข้ารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล เนื่องมาจากการเจ็บป่วยด้วยโรคที่ต้องการการรักษาพยาบาลติดต่อกันเป็นเวลานานในสถานพยาบาล โดยให้อยู่ในความใกล้ชิดของแพทย์ในระหว่างการรักษาพยาบาล จึงทำให้ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ ซึ่งอาจจะรวมไปถึงเด็กที่เจ็บป่วยเรื้อรังที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน ส่วนใหญ่อาการที่จะต้องใช้เวลาในการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆได้แก่ โรคหัวใจ โรคไต โรคเลือด โรคมะเร็ง หรือเนื้องอก และโรคทางกระดูก
ก็เด็กแต่ละคนนะนะคะ เนื่องจากว่าเป็นโรคเรื้อรังก็จะมีลักษณะของโรคแล้วก็ระยะเวลาของโรคเนี่ยแตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะส่งผลต่อความพร้อมความสามารถแล้วก็ของเด็กที่จะเรียนแล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆอะค่ะฉะนั้นทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางหมอเนี่ยจะต้องมีการคัดกรองเด็กก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษานั้นๆนะคะ
บทบาทของโรงพยาบาลต่อเด็กเจ็บป่วยเรื้อรัง หนึ่ง รับเด็กอายุ สามถึงสิบห้า ปี เข้ารับการรักษาตัวในหอผู้ป่วยในของโรงพยาบาล สอง พิจารณาส่งต่อเด็กป่วยเข้ารับบริการด้านการศึกษา พร้อมใบแสดงความคิดเห็นของแพทย์ เพื่อแจ้งให้คุณครูทราบเกี่ยวกับข้อจำกัด หรือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ที่อาจจะเกิดอันตรายให้แก่เด็กป่วย หรือครูผู้สอน สาม แจ้งการอนุญาตให้นักเรียนกลับบ้าน พร้อมทั้งกำหนดนัดให้มารับการรักษาในครั้งต่อไป ให้กับครูในโครงการสอนเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล เพื่อวางแผนการจัดการศึกษาต่อไป
เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมคงได้ทำความรู้จักกับคำว่าเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลกันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่มินเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังสงสัยกับคำว่าการศึกษาสำหรับเด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาล ตรงนี้นะคะตรงที่มินยืนอยู่นี้ก็คือบริเวณหน้าห้องของโครงการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าที่นี่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะว่าตั้งอยู่ในโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะเราไปหาคำตอบเรื่องนี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาให้กับเด็กวัยเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะเด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส จึงได้มอบหมายให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดทุกแห่งร่วมมือกับโรงพยาบาล หรือสถาบันทางการแพทย์ จัดโครงการศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลขึ้น เพื่อเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังที่อยู่ในวัยเรียน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ด้วยรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม มีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับ
สำหรับโครงการสอนเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลนะคะ ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็เรียกว่า ห้าสิบแปด ปีมาแล้วนะคะ ก็อันเนื่องมาจากว่าเมื่อมีเด็กเจ็บป่วยมาพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ โรคบางโรคเนี่ยต้องใช้เวลาในการรักษาเนี่ยนานนะคะ แล้วเด็กก็จะขาดโอกาสในการเรียนไปมากนะคะ อย่างเช่นโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็โรคไต แล้วก็โรคเลือดนะคะ ซึ่งสามโรคนี้เป็นโรคที่แบบทำให้เด็กเนี่ยจะต้องมารักษาตัวค่อนข้างนาน แล้วก็ไปเรียนตามเพื่อนไม่ทันนะคะ ก็จะเกิดความรู้สึกแย่ว่าว่าเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำคัญนะคะ ซึ่งบุคลากรที่สำคัญก็คือแพทย์นะคะ แล้วก็พยาบาลประจำวอร์ดนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีการพูดคุยปรึกษาหารือ นอกจากการรักษาทางกายแล้วก็จะต้องดูแลเรื่องทางสุขภาพจิตให้กับเด็กด้วยนะคะ การที่เราส่งครูเข้ามาเนี่ยครูก็จะทำกิจกรรมต่างๆ สามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวแล้วไม่รู้สึกว่าว่าขาดช่วงไปเมื่อกลับไปที่โรงเรียนนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ เราได้พยายามวางระบบสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะดำเนินชีวิตนะคะ ในโรงพยาบาลก็ไม่เครียดแล้วก็พร้อมรับการรักษานะคะ ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตด้วย มีการ พัฒนาครูก่อนนะคะโดยการอบรมครูให้มีความรู้ในเรื่องของการที่จะให้บริการกับเด็กทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคต่างๆเพื่อให้ครูเข้าใจธรรมชาติของโรคนะคะแล้วก็ภาวะสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเด็กการทำงานร่วมกันกับผู้เกี่ยวข้องนะคะทั้งพยาบาลทั้งแพทย์แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคการประสานงานที่จะต้องเชื่อมต่อกับคุณครูทั่วไปในโรงเรียนที่เด็กมีสังกัดอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนเรื่องที่เราเรียนกันตั้งแต่วันศุกร์ครูจะถามกันว่าสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ใครรู้บ้างว่ามีสัตว์อะไรบ้าง หมี หมี พี่โตหาสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม พี่สุกรอนหาสัตว์ปีก ส่วนพี่ก๊อฟหาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่าเขียนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เขียนบนกระดาน นอกจากแพะมีอะไรบ้าง มีสัตว์ตั้งหลายชนิดของพี่เบล อ่า พี่เบลไปเขียน ปรึกษากันได้ อ่า เสร็จยัง เสร็จแล้ว อ่า พี่โตไปดูซิว่าพี่เบลเสร็จหรือยัง อ่า พี่เบลระดมความคิดซิช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ได้ทั้ง ออกลูกเป็นตัวและให้ลูกอะไรนะ เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าพวกนี้มันเป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือเลือดเย็น อ่า แล้วคนเป็นสัตว์เลือดอะไร อ่า เลือดอุ่นนะ ไม่ได้เลือดเย็นนะ เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าสัตว์แต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะคะอ่าสำหรับน้องโตนะคะ คุณหมอก็วินิจฉัยน้องนะคะ ป่วยเป็นโรคลำไส้อักเสบ ก็ได้พักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ สองถึงสาม สัปดาห์ คุณหมอจึงส่งตัวน้องโตเนี่ยค่ะ มาเรียนที่ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะ ครูก็จะทำหน้าที่สอน ซึ่งครูจะจัดการเรียนการสอนให้เด็กในศูนย์นะคะ ครูหนึ่งคนต่อเด็ก สามถึงสี่ คนค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับเด็กป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลนั้นจะมีพื้นฐานความรู้ที่แตกต่างกันไปโดยจะมีตั้งแต่ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้นซึ่งทำให้ครูแต่ละคนรับผิดชอบดูแลนักเรียนหลายระดับชั้นโดยหน้าที่หลักของครูประจำชั้นคือ หนึ่ง สำรวจนักเรียนที่ตนเองรับผิดชอบโดยการเยี่ยมเด็กป่วยตามหอผู้ป่วยเป็นประจำ สอง ติดต่อกับแพทย์หรือพยาบาลให้พิจารณาส่งเด็กเข้าเรียน สาม รับเด็กเข้าเรียนโดยให้เด็กที่เข้าเรียนครั้งแรกเขียนใบสมัครตามแบบฟอร์มที่จัดทำไว้ สี่ ทดสอบหรือสัมภาษณ์ความรู้เดิมเพื่อจัดการเรียนการสอนให้ต่อเนื่องและเหมาะสม ห้า เมื่อเด็กเข้าเรียนครูจะประสานกับทางโรงเรียนโดยมีจดหมายติดต่อโรงเรียนของเด็ก หก ดูแลเด็กป่วยในขณะเรียนหากเด็กมีปัญหาให้รีบแจ้งแพทย์ทันทีเพื่อให้ได้รับการรักษาก่อน เจ็ด ให้คำปรึกษาแนะแนวแก่เด็กและผู้ปกครองเกี่ยวกับการเรียนสำหรับงานสอนนั้นครูที่สอนในโรงพยาบาลจะต้องสอนได้ทุกระดับชั้นทุกวิชาครูอาจจะแบ่งการเรียนการสอนออกเป็นรายวิชาที่ถนัดก็ได้และงานกิจกรรมนักเรียนครูก็เป็นฝ่ายจัดกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนตามโอกาสเช่น งานปีใหม่ วันเด็ก วันแม่ วันพ่อ และวันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่นการจัดบอร์ดนิทรรศการ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมลองสังเกตด้านหลังมิ้นนะคะ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งมิ้นเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคอมพิวเตอร์นะคะมีส่วนสำคัญในเรื่องของการศึกษาในปัจจุบันเป็นอย่างมาก แต่เอ๊ะคุณผู้ชมคะ มิ้นเองก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าสื่อการเรียนการสอนที่สำคัญเหล่านี้มาอยู่ที่ศูนย์นี้ได้ยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาลนะคะ ก็ได้ดำเนินการมาปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบ นะคะ ความเป็นมาก็คือว่าในตอนแรกเนี่ยสถาบันสุขภาพเด็กก็ถือว่าเป็นสถาบันที่ เริ่มต้นนะคะ แต่แห่งแรกก็คือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาเนี่ย ท่านก็ทรงได้พระราชทานพระราชดำริเนี่ยที่ให้ทรงจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีเนี่ยเพราะว่าที่สถาบันสุขภาพเด็กเนี่ยเป็นสถาบันตติยภูมิ แล้วก็มีคนไข้เด็กเนี่ยอยู่จำนวนมาก แล้วก็เป็นโรคที่ซับซ้อน พอโรคที่ซับซ้อนก็ต้องอยู่โรงพยาบาลนาน มันอยู่โรงพยาบาลนานก็จะขาดเรียนนะคะ จนเวลาเรียนเนี่ยอาจจะไม่พอ ให้มีคุณครูจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมาสอนเด็ก การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยเนี่ยก็จะช่วยในแง่ว่าบางครั้งเนี่ยครูมีจำนวนจำกัดเด็กเยอะ ให้งานเด็กคนนี้แล้วก็สามารถที่จะให้งานหลายๆคนในเวลาพร้อมๆกันได้นะคะ อีกอันนึงเนี่ยในรายวิชาที่คุณครูไม่ถนัดนะคะ อย่างเช่นเด็กอยากเรียนภาษาอังกฤษ ครูเป็นคุณครูสอนภาษาไทย ครูก็สามารถที่จะศึกษานะคะได้จากตัว อี ดี แอล ที วี นะคะ หรือในเด็กโตเนี่ยเราก็ใช้โอกาสเด็กก็คือว่าเด็กเนี่ยสามารถศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตัวเอง ถ้ามีปัญหาก็ถามครูที่ศูนย์การเรียนได้ เราถือว่าเด็กทุกคนเนี่ยอยากเรียนก็ต้องมีสิทธิ์ได้เรียน ถึงแม้เขาจะมีสภาพหรือมีสภาวะร่างกายที่เจ็บป่วย นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลักนะคะ อีกอันนึงเนี่ยก็เป็นจุดประสงค์ที่จะพัฒนาเด็กไทยของเรานะคะ แม้จะเป็นเด็กป่วยก็ขอให้เขามีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการหาความรู้ต่างๆ คงไม่ได้เฉพาะเรื่องการเรียน คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็เรื่องของในอนาคตหรือแม้กระทั่งหาความรู้เกี่ยวกับโรคของเขาที่เขาเป็นเนี่ย เพราะแต่ละคนก็จะเป็นโรคคนละแบบนะคะ แล้วก็พอหาความรู้แล้วก็สามารถที่มาปฏิบัติตัวแล้วก็ดูแลได้ อีกอันนึงก็คือพัฒนาทักษะของคุณครูในศูนย์ของเราเนี่ยให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสอนเด็ก ปัจจุบันเนี่ยก็มีเด็กป่วยนะคะที่มาใช้บริการที่ศูนย์ของเราเนี่ยประมาณปีละ สองหมื่นห้าพัน คนต่อปี นะคะ หรือ ห้าหมื่น ครั้งนะคะ ต่อปีก็คิดเป็นเฉลี่ยรายคนเนี่ยประมาณ สอง ครั้งต่อคน นะคะ ก็จะเป็น Impact ที่ค่อนข้าง มีความสำคัญโดยเฉพาะช่วงหลังๆเราได้ขยายศูนย์ไปที่ต่างจังหวัดนั้นจำนวนเด็กที่จะได้เข้ารับบริการได้ประโยชน์จากโครงการนี้ก็จะมีมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยการประสบความสำเร็จนะคะของเด็กในการที่จะกลับสู่โรงเรียนปกติเนี่ยเราก็มีมากขึ้นชัดเจนนะคะก่อนจะมีโครงการนี้เด็กกลับสู่การศึกษาปกติประมาณสักร้อยละเจ็ดสิบ นะคะแต่หลังจากมีโครงการเกินร้อยละก็มากกว่าร้อยละเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดนะคะก็สามารถที่จะกลับไปเรียนโรงเรียนปกติมีการศึกษาที่ต่อเนื่องได้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะเราก็ถือว่าเป็นผลงานที่ที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือว่าในเด็กที่มีข้อจำกัดในการที่เวลาเขาหายป่วยออกจากโรงพยาบาลแล้วไม่ได้กลับสู่โรงเรียนปกตินะคะเราก็จะมีการจัดเรื่องของการศึกษาทางไกลหรือการศึกษานอกโรงเรียนนะคะให้ให้เด็กๆพวกนี้เขาสามารถที่จะมาเรียนที่ศูนย์แล้วก็ถึงเวลาสอบนะคะก็สามารถที่จะสอบทำให้จบระดับชั้นมัธยมต้นระดับมัธยมปลายจนปัจจุบันนี้เด็กในโครงการเราก็เรียนในชั้นอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยนะคะก็สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับตัวเองแล้วก็ไม่เป็นภาระกับสังคมค่ะ
โอ้โหภูเขาไฟระเบิดเหรอคะ ภูเขาไฟไหม
ปองปองอุกกาบาตนะ
โอ้ โอ้อันนี้โกโก้คั้นไหนไหนอ่ะเม็ดโกโก้มันเป็นยังไงไหนโชว์สิคะ
เหมือนเม็ดกาแฟ
เม็ดเหมือนเม็ดกาแฟไหมโอ้มันดำมากเลยเนาะอ๋อ อ๋อเดี๋ยวคุณครูต้องไปแล้วนะคะ
อ้าวคุณครูจะไปไหนอะคะ
อ๋อพอดีว่าต้องไปสอนที่หอผู้ป่วยต่อนะคะ
อ๋ออย่างนี้แสดงว่ามีบริการสอนนอกศูนย์การเรียนเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยค่ะอย่างนี้มิ้นขอตามไปด้วยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะแต่ว่าต้องช่วยสอนหนังสือด้วยนะคะ
ได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ไปกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะก็คือบริเวณหน้าหอของผู้ป่วยเรื้อรังนะคะคุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าในเรื่องของรูปแบบการสอนนะคะของเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังบนเตียงเนี่ยเขามีรูปแบบการสอนแบบใดเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปหาคำตอบพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
เด็กเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องอาศัยการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆเด็กก็จะมีปัญหาต่างๆตามมาเช่นปัญหาด้านสุขภาพจิตปัญหาด้านสภาพแวดล้อมปัญหาด้านพื้นฐานการเรียนซึ่งการสอนที่เตียงหรือการสอนที่หอผู้ป่วยนั้นเป็นการสอนแก่เด็กเจ็บป่วยเรื้อรังที่ในโรงพยาบาลที่แพทย์ลงความเห็นว่าควรได้รับบริการด้านการศึกษาแต่ไม่สามารถเดินทางไปเรียนในห้องเรียนศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลได้เพราะไม่สามารถลงจากเตียงหรือป้องกันการติดเชื้อในบางโรค
ครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้อ่าไหนหยิบผลไม้ดูดิผลไม้อ่ะหยิบผลไม้ผลไม้
ผลไม้อันไหน
หยิบขึ้นมาหนึ่งแผ่นหยิบขึ้นมาหนึ่ง แทน
หนึ่งอันหนึ่งอัน
เอาละเอาละ อ่าผลไม้ผลไม้ผลไม้มีไหมคะมีไหมอ่ามีครบทุกคนอ่ะอ่าเดี๋ยวครูอูจะถามนะต้องตอบให้ถูกนะคะ
นะจิบหยิบไว้ก่อนหยิบไว้ก่อนแล้วหยิบไว้ก่อน
อ่าหยิบอะไรมาหยิบอะไรมาอ่าเห็นเป็นรูปอะไรคะอันนี้เขาเรียกว่าส้มอะไรลูกส้มโออ่าเดี๋ยวให้น้องๆดูด้วยพี่บอลอันนี้ใช่ส้มโอไหม ฟังคำสั่งครูอ่ะพี่ก้าวขึ้นมาสองมือสะบัดสะบัดสะบัด
<laughs> ตายกไหวไหม
เมื่อยไหมคะอ่าพี่ก้าเก่งมาก
สำหรับน้องสันติสุขโพสีมีอายุ สิบเอ็ด ปีกับอีก สิบ เดือน ซึ่งน้องสันติสุขนั้นป่วยเป็นมะเร็งเนื้องอกในสมอง เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมาแล้ว หนึ่ง ปี โดยน้องสันติสุขจะมีอาการปวดหัวอยู่บ่อยๆ แต่ก็สามารถเรียนรู้ได้โดยการจัดการเรียนของศูนย์
ในการบริการการสอนสำหรับเด็กเจ็บป่วยนะคะ เราก็จะจัด จำแนกตามโรงเรียนของเด็กนะคะ ถ้าเด็กอยู่ในระบบโรงเรียน เราก็จะสอนต่อยอดของโรงเรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษานั้นๆ เป็น แปด กลุ่มสาระนะคะ ถ้าในกรณีที่เด็กพักการเรียนหรือเด็กไม่ได้เรียน อาจจะสอนกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมเทคโนโลยี หรือกิจกรรมตามสภาวะโลกของเด็กที่เป็น เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ กับสภาวะที่ตัวเองเป็นอยู่ค่ะ จะทบทวนความรู้เด็กมั่ง หรือให้เด็กทำกิจกรรมตามที่เด็กสนใจนะคะ หลักสูตรก็จะเป็นหลักสูตรของสถานศึกษานั้นๆ เราก็จะปรับหลักสูตรตามที่เด็กมีความสามารถในการเรียน หรือเด็กสนใจจะเรียนวิชา เราก็จะประเมินผลการเรียนของเด็กนะคะ โดยการประเมินจากความรู้และทักษะที่เด็กมาเรียนกับเรา หลังจากนั้นเราก็จะบอกว่าเด็กผ่านหรือไม่ผ่านเกณฑ์ตามที่เรากำหนด แล้วจัดส่งใบแจ้งผลการเรียนของเด็กให้กับโรงเรียนเดิมของเขา หลังจากที่เขากลับไปเรียน ในกรณีเด็กที่พักการเรียนหรือไม่ได้เรียน เราก็จะประเมินตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลของเด็กนั้นๆ หลังจากที่เราประเมินความรู้พื้นฐานเขาแล้ว แล้วจัดสอนตามแผน ไอ อี พี เราก็จะประเมินเด็กตามแผน ไอ อี พี ที่เราจัดทำไว้ค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ได้กลับบ้าน ครูของศูนย์การเรียนจะดำเนินการส่งต่อนักเรียน โดยจัดส่งใบรับรองการเรียน พร้อมกับใบติดตามผลการศึกษา และแบบสอบถาม ไปทางโรงเรียนของนักเรียนที่เข้ามารับการศึกษาอยู่ในโรงพยาบาล เพื่อขอทราบผลว่านักเรียนได้กลับไปเรียนต่อในโรงเรียนหรือไม่ ได้เลื่อนขั้นหรือเรียนซ้ำที่เดิม รวมถึงการประสานงานและส่งต่อเด็กที่ไม่สามารถเรียนในระบบการศึกษาในโรงเรียนได้
คุณผู้ชมคะคนเรานะคะไม่ว่าจะตกต่ำหรือว่าสิ้นไร้หนทางมากน้อยแค่ไหนแต่มีเชื่อว่าถ้าเราไม่ลดละความพยายามนะคะความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะมินได้พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลกันไปพอสมควรแล้วช่วงนี้นะคะมินพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับน้องนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นน้องที่เคยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลพร้อมๆนะคะกับได้รับโอกาสทางการศึกษานะคะจากศูนย์การเรียนแห่งนี้มิ้นเองนะคะก็อยากรู้ว่าน้องเขามีความรู้สึกยังไงบ้างรวมถึงนะคะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการเรียนรู้นะคะของทางศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลครั้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้คุณแม่แล้วก็น้องแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อเกตมณีบัวทองนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องเซฟ เด็กชายทองพันช่างบัวทองค่ะ
ครับ ผมชื่อเด็กชายธวัชช่างบัวทองครับ
ชื่อน้องเซฟใช่ไหมครับเอาละค่ะน้องเซฟครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่เรามารักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยระยะเวลายาวนานแค่ไหนคะ
ใช่ครับ ก็ประมาณ หนึ่ง ปีอะครับ
หนึ่งปีเริ่มต้นตั้งแต่เราอยู่ชั้นอะไรคะ
ป. หก ครับ
ปหกอ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างพอเราเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเราก็ได้รับการศึกษาด้วยเขาสอนวิชาอะไรเราบ้าง
อ๋อ ก็สอนวิชาหลัก ๆ อะครับ
อือฮึ
อย่างเช่นภาษาอังกฤษ
อือฮึ
ภาษาไทย คณิต วิทย์ อย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วน้องเซลชอบเรียนวิชาอะไร
ชอบเรียนวิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์
เพราะว่าได้ศึกษาทดลอง
ชอบทดลองแต่ว่าทางศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเขาก็มีสื่อต่างๆให้เราได้ใช้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมน้องเซฟคิดว่าเครื่องมือต่างๆหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ทางศูนย์เนี่ยมีให้เราได้เรียนเนี่ยมีประโยชน์กับเราในด้านใดบ้าง
ฝึกทักษะครับ
อา
การเรียนรู้นอกทางไกล หรือทางไกลครับ
อ๋อคุณแม่ล่ะคะพอเราได้เห็นพัฒนาการของน้องอยู่ตลอดเวลาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพร้อมๆกับได้เรียนไปด้วยเรามีความรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกดีอะนะคะ เพราะว่าปกติเด็กที่มาป่วยที่โรงพยาบาลนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีโอกาสไปเรียนน่ะน้อยมาก
อา
เพราะว่าบางคนก็เจ็บป่วยมาเป็นปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึค่ะ
ทีนี้พอมีศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้เพิ่มเข้ามาเนี่ยทำให้เด็กเด็กเขามีความกระตือรือร้น
ค่ะ
มีความหวังว่าเออได้ไปโรงเรียนนะ
อืม อา
เอ่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ก็ก็ดีใจ เพราะปกติแล้วอ่ะถ้าเด็กป่วยมากๆเนี่ยโอกาสที่จะไปเรียนข้างนอก
อืม ค่ะ
ก็น้อยค่ะ
ก็น้อย
แทบจะไม่มีเลย ถ้ามีศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้เข้ามา เด็กก็ก็เพิ่มความรู้ได้เยอะค่ะ
ความรู้เข้าไปอีกโอ้โฮคุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะก็คือความรู้สึกของคุณแม่นะคะเพียงแค่น้องเซฟสามารถดูแลตัวเองได้แค่นี้ก็พอใจแล้วอะค่ะเอางี้บ้างดีกว่าน้องเซฟกับคุณแม่นะคะช่วยย้ำประโยชน์นะคะตอนที่เราเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเราได้รับโอกาสทางการศึกษานะคะจากศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย
ก็ ได้ศึกษาทางไกลไปด้วยอยู่ที่บ้านไม่ต้องรวมกับผู้คนครับ
ครับ
แล้วก็สามารถดูแลตัวเองไปด้วยควบคู่กันไปครับ
อืม คุณแม่ล่ะคะ
น้องเนี่ยจะให้เดินทางไปเรียนรวมกลุ่มกับเพื่อนๆก็น่าน่าจะค่อนข้างยากเมื่อมีโครงการนี้เข้ามาก็ทำให้น้องได้เรียนทันเพื่อน
ค่ะ ลำบากอืม ค่ะ
ได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น
ขึ้น นอกจากมานอนเฉยๆใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่
อืม เอาละค่ะ เดี๋ยวให้น้องเซฟนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆนะคะ ที่เป็นผู้ป่วยบ้างดีกว่านะคะ รวมถึงคุณแม่เองก็ฝากถึงคุณแม่ที่อาจจะมีลูกเจ็บป่วยเนี่ย ควรจะต้องทำตัวยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ที่มีลูกที่เจ็บป่วยนะคะ อย่าท้อ ต้องสู้ค่ะ ถ้าเราสู้แล้วนะคะ
อา
มันจะทำให้ลูกเรามีกำลังใจขึ้นเยอะค่ะ เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ลูก
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือลูก
น้องเซฟคะฝากถึงเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ ที่เป็นผู้ป่วยหน่อย ให้กำลังใจเขาอย่างเราเนี่ย เรามารักษาตัวแล้วก็ได้รับการศึกษาด้วย ฝากถึงเพื่อนๆบ้างครับ
ครับ ให้เพื่อนๆ ได้มาเรียนที่นี่นะครับ เพราะว่าจะได้ดูแลตัวเองไปด้วย ควบคู่กับศึกษาการเรียนไปด้วยครับ
จะได้เปิดโลกกว้างด้วยขณะที่เรารักษาตัวใช่ไหมครับ
เปิดโลกกว้าง ครับ
อือหือ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คืออีกหนึ่งความรู้สึกดีๆนะคะของน้องเซฟรวมถึงคุณแม่นะคะ เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่ากำลังใจนะคะเริ่มต้นได้จากคนข้างๆตัวเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมลองหันไปมองรอบๆตัว แล้วถามตัวเองดูว่าวันนี้นะคะเราให้กำลังใจสำหรับคนที่เรารักแล้วหรือยังค่ะ วันนี้มีต้องขอขอบคุณน้องเซฟแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ ที่มาบอกเล่านะคะเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวังค่ะ และเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงท้ายของรายการมิ้นก็ยังมีข้อสรุปนะคะ เกี่ยวกับการจัดการศึกษานะคะ ของศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามหรือข้อสงสัย ก็สามารถส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวังได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะคะ เราสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำหรับการให้บริการทางการศึกษาของศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลนั้น จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องในการดูแลเด็กไปพร้อมๆกัน คือแพทย์เจ้าของไข้ของเด็ก ครูประจำชั้นเรียนในศูนย์ ผู้ปกครองของเด็กเจ็บป่วยเรื้อรัง ซึ่งจะมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การพิจารณาเด็กเพื่อเข้าเรียนในศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล ขั้นตอนที่สอง การจำแนกกลุ่มนักเรียนโดยพิจารณาตามความเห็นของแพทย์ในเด็กแต่ละคน ขั้นตอนที่สาม การจัดบริการทางการศึกษา โดยทำตามแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ขั้นตอนที่สี่ ส่งต่อนักเรียนกลับไปยังสถานศึกษาเดิม พร้อมส่งหนังสือรับรองการศึกษาให้กับเด็กๆ เพื่อเข้าไปเรียนต่อในระบบการศึกษาภายนอกได้ ขั้นตอนที่ห้า การติดตามผลอย่างต่อเนื่อง โดยการทำหนังสือไปที่โรงเรียน เพื่อติดตามว่านักเรียนได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม